นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสมานัง